ผมขอพาไปดูเรื่องของคนพิการนิดหนึ่งที่ทางทีมงานข่าวข้นของเราก็รายงานไปบอกว่ามีการไปทุจริตเงินคนพิการเนี่ยนะครับแต่คนที่ออกมาพูดโดนฟ้องกราวรูดเลยฮะหมิ่นประมาทล่าสุดครับก็เป็นประเด็นที่เราติดตามมาต่อเนื่องนะครับก็เป็นการต่อสู้คดีของประธานเครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการนะครับโดนฟ้องนะฮะบอกว่า
อืม
เขาเชื่อว่ามีขบวนการโกงเงินคนพิการ5คดีฟ้องปิดปากฟ้องหมิ่นประมาทเขาให้เขาหยุดเปิดโปง
ค่ะ
ล่าสุดชนะคดีครับก็ศาลมีคำพิพากษาคดีสุดท้ายไปเมื่อวานนี้คุณปรีดาริมนนทกุลนะครับประธานเครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการก็บอกว่าพ้นผิดทุกข้อกล่าวหานะฮะหลังจากที่ต่อสู้กับขบวนการทุจริตเงินคนพิการทั่วประเทศตั้งแต่ปี 61 จนถึงตอนนี้ก็โดนฟ้องปิดปากไป5คดีคดีแรกเนี่ยโดนฟ้องข้อหาแจ้งความเท็จคดีถึงที่สุดแล้วชั้นศาลฎีกาคดีที่2โดนฟ้องหมิ่นประมาทศาลฎีกาก็ให้ชนะคดีคดีที่3โดนฟ้องหมิ่นประมาทยกฟ้องที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์คดีที่4หมิ่นประมาทยกฟ้องชั้นไต่สวนมูลฟ้องคดีที่5เชื่อมโยงจากคดีที่2ก็ให้จำหน่ายคดีนะครับคดีที่2ที่ถูกฟ้องเนี่ยก็คือศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีคำพิพากษาล่าสุดเมื่อวานให้ยกฟ้องเพราะเขาบอกว่าคุณปรีดาเนี่ยให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเพื่อประโยชน์ของประเทศไม่ได้กล่าวหาหรือหมิ่นประมาทบุคคล
ค่ะ
เป็นการแสดงความคิดเห็นร้องเรียนเกี่ยวกับขบวนการโกงเงินจึงไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทครับ
ครับคือในการต่อสู้เนี่ยมันจะมีคดีส่วนใหญ่จะเป็นคดีหมิ่นประมาทนะครับคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมีตั้งแต่ยกเลิกตั้งแต่ชั้นไต่สวนมูลฟ้องเลย แล้วก็จะมีเราชนะสองศาล ก็คือศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์อันนี้คดีจะสิ้นก็เรียกว่าเหมือนกับไม่รับฎีกาเป็นติดตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีคดีสุดท้ายเนี่ยที่สลับกันก็คือตรงชั้นต้นแล้วก็แพ้ชั้นต้นแล้วก็มาชนะ แล้วก็ตรงชั้นฎีกานี้เราชนะด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ เขาเรียกว่าเหมือนกับผมไม่มีภาระในการเป็นจำเลยแล้ว
ค่ะ
ง่ายแล้วคดีก็ง่ายแล้ว เราก็เรียกว่าคดีสิ้นสุดทุกคดีใช่ไหมครับคราวนี้เราก็ลุยเดินหน้าได้เลย
ค่ะ อืม
ก็เตรียมเราตอนนี้เราก็เตรียมตัวฟ้องกลับนะครับ
พอคำพิพากษาออกมาแบบนี้ก็เลยให้ทนายความทำหนังสือไปถึงโจทก์เลยนะครับบอกว่าอย่างนั้นช่วยชดใช้ค่าเสียหายชื่อเสียงกับการทำมาหากินเขาหน่อยเขาบอกว่าเขารับผลกระทบไปเยอะคิดเรียกไปเนี่ยตลอด3ปีครับ9.6
อืม ค่ะ
ล้าน ก็บอกเขาต้องมีชีวิตยากลำบากจากการต่อสู้ไม่มีงานทำพอคำพิพากษาออกมาก็เลยมีกำลังใจในการสู้ทวงสิทธิ์คนพิการต่อไปจะเอาผลคำพิพากษาทุกคดีที่ฟ้องครับฟ้องกลับกลุ่มคนที่ฟ้องหมิ่นประมาทเขารวมถึงฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกรณีข้าราชการไปมีส่วนเกี่ยวข้องสนับสนุนสมาคมองค์กรเกี่ยวกับคนพิการในการทุจริตด้วยรวมกว่า40คนด้วยกันฮะ
นี่นะคะสู้มาตั้งกี่ปีนะคะสุดท้ายก็ถือว่าจบไปแล้ว1
ใช่ฮะ
step เท่านั้นนะเพราะว่ายังเหลือกระบวนการในการเอาผิดคนที่เขามองว่าทุจริตอีก
ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ